พ่อขุนศรีนาวนำถม ผู้สถาปนาแคว้นสุโขทัย ศรีสัชนาลัย พ่อขุนศรีนาวนำถุม หรือพญาศรีนาวนำถุม พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย หรือศิลาจารึกวัดศรีชุมระบุว่าเป็นขุนในเมืองเชลียง ผู้เสวยราชสมบัติ สองนครคือสุโขทัย และศรีสัชนาลัย และบางแหล่งระบุว่าพระองค์เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัย เป็นพระองค์แรก แต่บางแหล่งก็ระบุว่าพระยาพาลีราช เป็นผู้สถาปนารัฐอิสระสุโขทัย เป็นพระองค์แรก ไม่ใช่พ่อขุนศรีนาวนำถุม อย่างไรก็ตามผู้ปกครองสุโขทัยคนต่อมาคือ ขอมสบาดโคนลำพง โดยอาจนำแคว้นสุโขทัยกลับเข้าไปอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอมละโวอีกครั้ง จนกระทั่งพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบางยาง ร่วมกันทำสงครามได้ชัยชนะเหนือขอมสบาดโคลนลำพง จนสามารถนำแคว้นสุโขทัยออกจากอิทธิพลของขอมละโวอีกครั้ง หลักฐานตามจารึกวัดศรีชุมปรากฏเชื้อสายราชวงศ์ของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ดังนี้ พ่อขุนศรีนาวนำถม ผู้สถาปนาแคว้นสุโขทัย ศรีสัชนาลัย นครสองอัน พ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุม พระยาคำแหงพระรามเจ้าเมืองสลุงสองแคว อาจเป็นพระราชโอรสของพ่อขุนผาเมือง พระมหาเถรศรีสัทธา พระโอรสของพระยากำแหง พระรามสันนิษฐานว่าเป็นผู้สร้างศิลาจารึกวัดศรีชุม อาจเป็นเพราะพระมหาเถรศรีสัทธาไม่มีบุตรชายมีแต่ธิดาสององค์ และออกบวชเดินทางแสวงบุญในเวลาต่อมา จึงไม่ปรากฏหลักฐานการสืบเชื้อสายของตระกูลนำถุม ต่อมาหลังจากนั้นตามเรื่องเล่าในศิลาจารึกกล่าวว่า พระมหาเถรศรีสัทธาอยู่ในเชื้อสายตระกูลของพ่อขุนศรีนาวนำถุม เกิดในเมืองสันหลวงสองแคว พิษณุโลก เป็นบุตรของพระยาคำแหงพระราม และเป็นหลานของพ่อขุนผาเมือง ในวัยหนุ่มเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ได้ช่วยบิดารบกับท้าวอีจานจนชนะ ต่อมาเมื่ออายุได้ ยี่สิบหก ปี ได้ช่วยพระยาเลอไทยในการสงคราม และทำการชนช้างชนะขุนจังจนถูกยกย่องว่าเป็นนักรบที่เข้มแข็งมีฝีมือ อย่างไรก็ตามประเพณีในสมัยนั้น นิยมนำชื่อปู่มาตั้งเป็นชื่อคนรุ่นหลานและปรากฏว่าต่อมามีกษัตริย์ไทยเมืองเหนือชื่อพระยาง่วนำถุม จึงมีความเป็นไปได้ว่าเชื้อสายของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ยังคงมีอำนาจในแคว้นสุโขทัยสืบต่อมาอีกระยะหนึ่ง อีกข้อมูลหนึ่งมีการสืบค้นเรื่องราวพ่อขุนศรีนาวนำถม เมื่อกลางพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นั้น อาณาจักรของหรือเขมรโบราณได้มีอำนาจครอบครองดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาไว้ได้ทั้งหมด มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโวหรือละวรัฐ ต่อมาในปลายรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนั้น อำนาจของอาณาจักรของได้เริ่มอ่อนแอลง ขุนศรีนาวนำถุมถือว่าเป็นผู้นำเชื้อสายชาวสยามหรือคนไทยที่ปรากฏชื่อในจารึกเชื่อกันว่า น่าจะเป็นบุคคลสำคัญหรือไม่ก็บุคคลจากเชื้อสายกษัตริย์ทางราชวงศ์เชียงแสน ต่อมาได้มีอำนาจเป็นผู้ครองเมืองเฉลียงและเมืองสุโขทัย ขุนศรีนาวนำถุมนั้นมีพระโอรสชื่อขุนผาเมืองเป็นเจ้าเมืองราช และมีข้อสันนิษฐานพ่อขุนศรีนาวนำถุมผู้นี้มีธิดาชื่อนางเสือง ต่อมานางได้เป็นมเหสีของขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง ขุนบางกลางหาวนั้นหากไม่เป็นบุตรเขยของพ่อขุนศรีนาวนำถุมดังกล่าวก็ต้องเป็นพระญาติสนิท จึงทำให้สามารถคบหาอยู่กับขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชผู้ได้ธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเป็นมเหสีขุนบางกลางหาวนั้น น่าจะเป็นนักรบที่มุ่งหาทางก่อตั้งรัฐอิสระและไม่ยอมที่จะขึ้นต่ออำนาจการปกครองของขอม ซึ่งขณะนั้นขอมได้แผ่อำนาจเข้ามายังดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและตั้งศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เมืองละโวเมืองลพบุรี ส่วนทางตอนเหนือนั้นอาณาจักรขอมได้พยายามสร้างไมตรีและขยายอำนาจไปยังเมืองต่างๆ โดยเฉพาะเมืองราชเมืองสุโขทัย ข้อความจากหลักฐานศิลาจารึกที่สองวัดศรีชุมนั้นมีได้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ว่าแคว้นสุโขทัยมีพ่อขุนศรีนาวนำถุมปกครอง พ่อขุนศรีนาวนำถุมมีโอรสองค์หนึ่งคือพ่อขุนผาเมือง ต่อมาได้อภิเษกกับนางสิขรมหาเทวีธิดาของกษัตริย์ขอมจึงมีฐานะเป็นราชบุตรเขยกษัตริย์ขอม ได้รับพระราชทานนามว่าศรีอินทรบดินทราทิตพร้อมกับพระขันชัยศรี ต่อมาเมืองพ่อขุนศรีนาวนำถุมสิ้นพระชนขุนนางขอมชื่อสบาทโคลำพงได้เข้ายึดกรุงสุโขทัย หลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งคือศิลาจารึกที่จารึกเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เรียกชื่อต่อมาว่าศิลาจารึกวัดศรีชุม เนื่องจากพบที่อุโมงค์วัดศรีชุมเมืองสุโขทัยพลโทหลวงสโมสรพลการทัศน์สิริสัมพันธ์เป็นผู้ค้นพบเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ได้ส่งมาไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ศิลาจารึกหลักนี้มีความสำคัญมาก เพราะจารึกเรื่องราวของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ผู้เป็นบิดาของขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช เรื่องผีฟ้าเจ้าเมืองศรีโสธรปุรัตที่ยกลูกสาวชื่อนางสิงขรมหาเทวีให้เป็นชายาพ่อขุนผาเมือง และเรื่องของพ่อขุนบางกลางหาว รบกับของสบาดโคลลำพง เรื่องการสถาปนาขุนบางกลางหาว ขึ้นเป็นศรีอินทรบดินทราทิต เรื่องเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย และจารึกคำสรรเสริญสมเด็จพระมหาเถรศรีสัทธา ราชจุฬามุนี ศรีรัตนลงกาทีป มหาสามีเป็นเจ้า ซึ่งเป็นหลานปู่ของพระยาศรีนาวนำถุม พระมหาเถระรูปนี้เกิดในนครสงสองแคว เคยเดินทางไปยังเขาสุมนกูฏในลงกาทวีป แล้วนำกิ่ง พระศรีมหาโพธิ์จากนครสิงหนมาปลูกไว้ในศรีรามเทพนคร คือเมืองอโยธยาเบื้องใต้กรุงสุโขทัย พระมหาเถรเคยเดินทางไปยังเมือง ซึ่งของเรียกว่าพระธงอยู่ใกล้นครพระกฤษณาจะเป็นนครชัยศรีหรือนครปฐม ครั้งนั้นพระมหาเถรได้พบชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินขนาดใหญ่ หักพังบางชิ้น ต้องใช้สี่คนหาม หรือใช้ล้อเกวียนชักลากบางชิ้น ได้แต่มือบางชิ้นได้แต่เท้า และพบพระเจดีย์โบราณขนาดใหญ่กลางป่า จึงทำการซ่อมแซม โดยใช้โป่งมนปูนในบริเวณใกล้เคียง นำชิ้นส่วนพระพุทธรูปที่พบมาต่อมือ ต่อตีนเข้าด้วยกัน แล้วนำพระพุทธรูปไปไว้บริเวณพระเจดีย์ธาตุหลวงเก่าองค์ใหญ่ สูงร้อยสองวา ที่พระมหาเถรดำเนินการซ่อมแซมในคราวเดียวกัน เข้าใจว่าจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ นักวิชาการทางประวัติศาสตร์โบราณคดีกรมศิลปากร ถือตนและยกตนว่ารอบรู้หลักฐานมากกว่าและดีกว่าใครในไทยและในโลก เมื่อพบว่าแท้จริงแล้วสุโขทัยไม่ใช่ราชธานีแห่งแรกของไทย จึงปลดข้อความนี้ออกจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุโขทัยแล้ว ไม่เขียนใส่ในหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยเล่มใหม่ แต่ไม่แถลงข่าวเป็นทางการไม่มีเอกสารวิชาอธิบายให้รู้ทั่วกันทั้งสังคมไทยและทั้งโลกอย่างนี้ไม่ดีไม่เหมาะ ช่วงนี้เป็นกาลเทศะเหมาะสมที่สุดและเหมาะสมนานหลายสิบปีแล้ว ที่กรมศิลปากรควรบอกความจริงแก่สังคมว่าสุโขทัยไม่ใช่ราชธานีแห่งแรกของไทย และไม่มีอาณาเขตกว้างขวางใหญ่โตถึงแหลมมาลายู ตามที่เคยเข้าใจ ทั้งนี้เพื่อความปรองดองสมานฉันท์ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ถ้าทำนอนหลับไม่รู้นอนคูไม่เห็นก็เท่ากับหลอกลวงแล้ว ให้ได้สังคมไทยต่อไปอีก ให้หลงผิดเข้าใจผิด แล้วขัดแย้งรุนแรงกับเพื่อนบ้านโดยรอบ เหมือนที่เคยเป็นมานานมาก ศรีนาวนำถุมไม่ใช่ศรีอินทราทิต พ่อขุนศรีนาวนำถุมเป็นนามเจ้านายผู้นำมีอำนาจเหนือลุ่มน้ำน่านน้ำยม นามนี้พบในศิลาจารึกวัดศรีชุมในเมืองเก่าสุโขทัยซึ่งเป็นจารึกเก่าสุด ขณะนี้ที่พบบริเวณลุ่มน้ำนี้เขียนเล่าไว้ในหนังสือกรุงสุโขทัยมาจากไหนพิมพ์ครั้งแรกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จะคัดมาดังต่อไปนี้ ข้อความในจารึกบอกเล่าเหตุการณ์หลังพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย จับใจความสำคัญได้ว่า พ่อขุนศรีนาวนำถุม เป็นผู้สถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นบริเวณลุ่มน้ำยมไม่มีพยานหลักฐานยืนยันว่าพ่อขุนศรีนาวนำถุมผู้ตระกูลภาษาใดและเป็นชนเผ่าชาติพันธุ์ไหน แต่นักวิชาการด้านภาษาอธิบายว่าคำนำถุมมีต้นเค้าจากชื่ออื่นๆในสมัยหลังลงมาว่าหมายถึงน้ำท่วมเป็นคติเก่าแก่ของคนพื้นเมืองดั้งเดิมตั้งชื่อลูกที่เกิดปีน้ำท่วมว่านำถุม ส่วนคำว่าสีเป็นภาษาสันสกฤตและคำว่านาวอาจมาจากภาษาบาลีสันสกฤตหรือมาจากคำในภาษาอื่นก็ได้ เมืองสุโขทัยแรกสถาปนาบริเวณวัดพระไผ่หลวงพุทธสถานแบบมหายานอยู่ทางทิศเหนือนอกกำแพงเมืองเก่าสุโขทัยมีปรางสามองค์ตั้งอยู่บนฐานเดียวกันเหมือนปรางสามยอดเมืองละโวลพบุรี ตระกูลใหญ่ลุ่มน้ำน่านพ่อสุนขรีนาวนำถุมเป็นผู้นำของตระกูลใหญ่มีหลักแหล่งอยู่ทางลุ่มน้ำน่านเขตอุตรดิตถ์พิษณุโลก ที่มีพัฒนาการเป็นชุมชนเมื่อราว สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว จากนั้นเติบโตขึ้นเป็นชุมชนใหญ่ หรือสถานีการค้าตั้งแต่หลังพุทธศักราช หนึ่งพัน ซึ่งเป็นยุค ทวารวดี ครั้นถึงหลังพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็นดินแดนในเครือข่ายอำนาจทางการเมือง และการค้าของรัฐละโวกัมโพชที่ลพบุรีจึงมีชื่อในตำนานว่ากัมโพชด้วย มีพยานหลักฐานไม่น้อยน่าเชื่อว่าตระกูลใหญ่ของพ่อขุนศรีนาวนำถุม มีศูนย์อำนาจอยู่บริเวณเมืองพิษณุโลกชื่อในยุคหลังๆสืบจนปัจจุบันแล้วมีลูกนามว่าพ่อขุนผาเมืองที่จะมีในประวัติศาสตร์ยุคต้นของกรุงสุโขทัยต่อไป บริเวณเมืองพิษณุโลกสมัยโบราณตั้งอยู่บนลำน้ำสองสายขนาดคือแม่น้ำน่าน มีชื่อในเอกสารสมัยรัชกาลที่ห้าเรียกแม่น้ำโพเป็นเหตุให้มีชื่อปากน้ำโพอยู่จังหวัดนครสวรรค์ ที่ชาวบ้านเรียกแควใหญ่กับแม่น้ำอีกสายหนึ่งชาวบ้านเรียกแควน้อย มีต้นน้ำอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของพิษณุโลกไปทางเขตอำเภอนครไทย แล้วมีช่องทางระหว่างหุบเขาต่อเนื่องถึงอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สู่แม่น้ำโขง ที่อำเภอเชียงคาน มีร่องรอยในจารึกวัดศรีชุมกับเอกสารอื่นๆ เช่น พงศาวดารเหนือ ระบุตรงกันว่าตระกูลใหญ่ของพ่อขุนศรีนาวนำถุม มีความสัมพันธ์เป็นเครือญาติเกี่ยวโยงไปทางบริเวณสองฝั่งโขง ตั้งแต่เมืองเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เมืองหลวงพระบางล้านช้าง เมืองเวียงจันทร์ ศรีโคตรบูรณ์ ขณะเดียวกันก็เป็นเครือข่ายของรัฐละโวบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้ทะเลอ่าวไทยด้วย รัฐละโวสนับสนุนให้เกิดรัฐสุโขทัย นับถือพุทธมหายาน พระละโวสมัยนั้นนับถือศาสนาฮินดู และศาสนาพุทธฝ่ายมหายาน เป็นแหล่งสรรพวิทยาการ และศูนย์กลางทางเศรษฐกิจการเมืองสำคัญที่สุด สมัยนั้นคนทั่วไป ภายนอก เรียกชาวละโวครั้งนั้นอย่างยกย่องว่า ขอม โดยไม่ระบุเผ่าพันธุ์แต่มารวมๆไม่ว่าจะเป็นตระกูลภาษากลุ่มชาติพันธุ์ใดก็ตาม ถ้าอยู่ในขอบเขตเมืองละโวแล้วนับถือฮินดู กับมหายานมีความรู้ตัวอักษรเขมร ก็เรียกอย่างยกย่องเป็นขอม ทั้งนั้น ฉะนั้นขอมจึงไม่ใช่ชนชาติใดชนชาติหนึ่งโดยเฉพาะ แม้จะอยู่ในตระกูลภาษาลาวไทย ก็ถูกเรียกอย่างยกย่องเป็นขอมได้ ถ้าเขารีดนับถือฮินดูหรือมหายาน ใช้ตัวอักษรเขมร หรือปะปนกันทั้งฮินดูทั้งมหายาน ครั้นหลังจากนั้นต่อมาอีกนานจึงโอนชื่อ ขอม ให้หมายถึงพวกเขมรในกัมพูชา เพราะใช้ตัวอักษรเขมรสืบเนื่องมาเมื่อรัฐละโวเป็นศูนย์กลางของศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธฝ่ายมหายาน แล้วอุดหนุนให้เกิดบ้านเมืองขึ้นทางลุ่มน้ำน่าน น้ำยม จะเห็นว่ามีการสร้างเทวสถานปูจาขึ้นบริเวณเชิงเขาหลวง กับศาลตาผาแดง บริเวณเมืองเก่าสุโขทัย แล้วกระจายไปที่อื่นๆอีกเช่น บริเวณที่เป็นเมืองศรีสัชนาลัยบนลุ่มน้ำยมเดียวกันแต่ร่องรอยของพุทธศาสนาฝ่ายมหายานมีอยู่ที่วัดพระไพหลวง เมืองเก่าสุโขทัย บริเวณวัดพระไพหลวงที่อยู่ทางทิศเหนือนอกกำแพงเมืองเก่าสุโขทัยปัจจุบัน คือขอบเขตเก่าสุดของเมืองที่พ่อขุนศรีนาวนำถุมปกครองเป็นเครือข่ายของรัฐละโวที่ขณะนั้นมีศูนย์กลางอยู่เมืองอโยธยาศรีรามเทพ หรือกรุงศรีอยุธยาในสมัยหลังต่อมา ที่วัดพระไพหลวงมีพุทธสถานทางมหายาน มีปรางสามองค์ตั้งบนฐานเดียวกัน เช่นเดียวกับปรางสามยอดเมืองละโว ลพบุรี และมีคูน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบปรางสามองค์นั้น ในลักษณะเดียวกับปราสาทของทั้งในอีสาน และกัมพูชาเป็นพยานสำคัญชี้ให้เห็นว่าบริเวณนี้มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับรัฐละโวอย่างแยกไม่ได้